เรามาชมด่วนดำนะครับผม หกสามสาม นะครับ ALSTHOM หมายเลข สี่สองสองแปด นะครับผม ด่วนดำ หกสามสาม แม่น้ำบึงพระนะครับ วันนี้เป็นบตคใหญ่ๆนะครับผม สวยงามครับ วันนี้ได้ ALSTHOM ทำขบวนเลยนะครับผม ไปแล้วครับ ตู้สุดท้ายนะครับผมบพหนะครับ ห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์หก นะครับ วันนี้ก็พ่วงยาวจริงๆนะครับผม ALSTHOM ก็มีกำลังนะครับ หมายเลข สี่สองสองแปด พิวสติ๊กนะครับ เป็นอะไรที่สุดยอดมากๆนะครับผม เสียงล้อกระทบรางที่มันมากๆนะครับ